อะไรอะ
อ๋อ อันนี้ก็คือมาตั้งแต่กี่ทุ่มกี่ยามเนี่ยครับ
อันนี้หนูไปบ่อ
ผมมาแต่ตี 3:30 อะไปแพมาตี
ไปบ่อตั้งแต่เที่ยงคืน
1
กลับมาเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ค่ะ
ทำไว้กี่ชุดนี่ครับ
ทำไว้ตก20ชุดอะค่ะ10กว่าชุดค่ะ
20 ชุด
ครับ
ก็เป็นของใครนะครับที่ทำมาเลี้ยง
ของเจ๊ร้านทองสวนแตงเจ๊เตียง
สวนแตง
เจ๊เตียง
ครับ
เจ๊เตียงร้านทองสวนแตงค่ะ
เจ๊เตียงสารทองหลนแตงเนาะ
ค่ะแล้วก็ม
ทำม
ี
เจ๊เตียงเจ๊หมิวฮะ
า
12โล
12 โลทั้งหมดเนาะ
ค่ะแล้ว
ก็มานึ่ง
เป็นกุ้งเนาะ
ก็จะมี
กุ้ง
ลูกศิษย์ลูกหาที่เขามาสมทบทุนด้วยเพิ่ม
อ๋อรวมกัน
ค่ะ
ครับมาลง
รวมกัน
เพิ่มออเดอร์เพิ่มขึ้นมาอีก
ก็มาเริ่มมาอีกอันนี้คือทำเลี้ยง
ค่ะ
ทำเลี้ยงครับ
คณะติดตามหลวงตาหรือยังไง
ใช่ติดตามหลวงตา
ค่ะ
คณะติดตามหลวงตาเนาะโอ้มาตั้งแต่
ฮะ
ตีไหนนี่
ของหนูไปขึ้นบ่อตั้งแต่เที่ยงคืน
ตี ผมมาไปที่แพมาประมาณเที่ยงคืนมาถึงนี่ประมาณตี
มา
ค่ะ
3:30
อ๋อมาตี 3:30เนาะ
ฮะ
เห็นนึ่งกันแต่ดึกแต่ดื่น
ใช
ใช่ใช่
เลย
่
บางงั้นเดี๋ยวไม่ทันนะฮะ
ตั้งแต่ งั้นเดี๋ยวไม่ทันเนาะ
ขึ้นสดๆใหม่ๆเลยไง
ใช่ครับ ขึ้นใหม่ๆดิ้นๆนั่นแหละ
ขึ้นอันนี้กุ้งนี่มาสดๆเลยใช่ไหมเนี่ย
สดๆเลยครับมาเป็นๆเลย
ค่ะสดๆเป็นสด
ไม่ใช่กุ้งแบบอันนี้
ไม่ใช่แช่น้ำแข็งไม่ใช่
แช่เย็นมา
ไม่ใช่ค่ะเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนาะเป็นสดๆเลย
กุ้งขึ้นจากบ่อ
สดสด
นะครับอันนี้ก็
ฮะ
ญาติธรรมทาง
จริงๆแล้วหนู จะต้องย่างออเดอร์ย่างแล้วพอดีไม่ทัน
อันนี้มันไม่ทันนะฮะ ถ้า
อ๋อ
ก็
ย่างกลัว
ครับ
ขอเป็นนึ่ง
จะไม่ทัน
ขอเป็นนึ่งเอาเนาะเพราะว่ากว่าจะก่อเตาไฟอีกเนาะ
ใช่
ใช่กว่าจะมาย่างกว่าจะอะไรมันช้ากว่านึ่งฮะถ้านึ่งจะไวกว่า
มันจะ ใช่ ใช่นึ่งมันจะง่ายกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ง่ายกว่า
เร็วด้วยเพราะว่าของมันจำนวนมาก
เร็วครับ
ใช
แล้วก็เดี๋ยวก็จะไม่ทันเวลา
่
<laughs> หลว
<laughs>
ใช่นะทั้งหมด20ชุดเนาะ
งตา
ค่ะ
ครับประมาณนะ
อันนี้ก็เป็นอาหารนะครับเนาะ
ครับเป็นอาหาร
กุ้งเนาะโอ
เป็นกุ้ง
ครับ
้
อ่า
นี่ผมเพิ่งน็อกน้ำแข็งเนี่ย
เป็น เป็นอันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรครับนี่
<laughs> กุ้งก้ามกราม
กุ้งกรามนิ่มค่ะ
กุ้
กุ้งกรามปนแข็งนิ่ม
กุ้งก้ามกราม
งกามปนแข็งเนาะ
ปนแข็ง ค่ะ
ครับ
ครับมีผู้ใจบุญนะครับเนาะ
ครับ
ทำเลี้ยงคณะติดตามนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่อะไรอีกคนนึง
สองสามคนนะฮะ เขาให้ติดต่อคนใดคนหนึ่งก็ได้ครับ อ่า
น่าจะเป็นคนติดตามเป็นคนติดตามของ
คนที่ติดตามหลวงตาใช่ไหม
ใช่ใช่หลวงตา
น่าจะ
มีกล้องสุริยาด้วยไหม
ฮะ
ทั้งหมดก็ กุ้งทั้งหมดกี่กิโลเนี่ยครับ
ประมาณ20ค่ะ
ประมาณ20กิโลนะครับเนาะ
ครับ
ทำมาเลี้ยงคณะที่ติดตามหลวงตาโอ
ครับ ครับครับ
ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับเนาะสาธุบุญด้วยครับเนาะ
ครับครับ
อันนี้มาตั้งแต่ดึกเลยอันนี้อยู่วัดอะไรเนาะนี่
วัด
วัดอยู่ที่วัดสำเภาทองนะครับ
อ่า
อำเภอสองพี่น้อง
ใช่
ใช่ค่ะ
จังหวัดสุพรรณ
ใช่ใช่
ใช่
จังหวัดสุพรรณแล้วเนาะเข้าเขตสุพรรณกินกุ้งเลย
เข้าเขต ครับ <laughs> ครับ
<laughs> กุ้งเยอะนะสุพรรณ
ฮะ
อยากจะจัดกุ้งใหญ่แต่วันนี้เขา
เป็น
วันนี้เขา
เหมือนกับว่าบอกเขาไม่ขึ้นกุ้ง
มันเหมือนกับว่าบ่อเขาไม่ขึ้นกุ้งใหญ่กัน
อ๋อครับผม
ก็เลยก็จำเป็นก็ต้องเอากุ้ง
ก็เลยได้กุ้งกลางมา
อ๋อกลาง
กลาง
เพราะว่า
ผมว่าขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้ว
จริงๆแล้วอยากจะให้ได้ใหญ่กว่านี้
ก็เอากุ้งมันใหญ่กว่านี้ธรรมดาใหญ่กว่านี้
<laughs> เออ เออปกติใหญ่ๆกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้มัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้เขาเหมือนกับว่าเขายังไม่
กุ้งเป็นกุ้งกลางนะฮะ
อ๋อ
จับปีใหม่อ่ะน่าจะ
เขาจะปีใหม่กัน
ครับเขารอปีใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
นะ
เออกุ้งใหญ่เขารอปีใหม่กันเนาะ
เขาอั้นรอปีใหม่กัน
อ๋อเขาอันรอปีใหม่
จะเอาราคากันนะว่าง่ายๆตอนนี้ก็แพงแล้วแหละ
ฮะ ฮะ
ก็มี 300
300 ต้นๆค่ะ
300ต้นๆเนาะเพราะว่ามันก็มาเป็นทอดเนาะครับ
ครับ แล้วเนี่ย
ใช่
เนาะ
ใช่ใช่
ใช่
มาเป็นทอดๆอีกทีเนี่ยโอ้
อันนี้เจร้านทองเขาจะสั่งหนูประจำเขาจะสั่งไปทานเรื่อย
กุ้ง อ๋อ ครับ
แต่ก็จะสั่งไซส์ใหญ่จัมโบ้
สายใหญ่จัมโบ้ตะกอนมัน
แต่วันนี้สวนแตงค่ะ
สวนแตงออกไปทาง อู่ทองนะฮะ
โอทองอยู่อำเภอ
ร้านทองเจ๊เตียง
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีออกจากนี้ไปประมาณสัก4 5 60 โล
ครับอ๋อครับผม
ประมาณนั้น
เจ๊
ครับ
อันนี้ก็สิเจ๊
เจ๊เตียงเจ๊เตียง
ร้านทอง เจ๊อะไรนะ
เจ๊
เจ๊
เจ๊เตียง
เจ๊ร้าน
เตียงกับเจ๊หมิว
เจ๊
ทอง
เจ๊เตียงกับเจ๊
เจ๊หมิว
หมิวเจ๊หมิวเนาะร้านทองที่สวนแตง
อ่า เจ๊หมิวเจ๊เหมย
เห็นไหมครับ
ต้องดูเบอร์อะจำไม่ได้
ก็ขออนุโมทนาสาธุเลยโอ้กุ้ง20
เจ๊เหมยมั้งเจ๊
กิโลนะครับ
นะ
ค่ะ
คือผมทำร่วมด้วยธรรมดาเจ๊เขา
<laughs> ว่า อ๋อ
10
อ๋อ
สั่งไว้10 โล
กิโล
อ๋อก็ร่วมสมทบด้วยเนาะ
ครับสมทบด้วย
ใช่แล้วก็มีเนี่ย
อ๋อขอ
มีลูกศิษย์มาเมื่อกี้นะเขามาร่วมแบบ
แล้วมี ลูกศิษย์ที่มาเมื่อกี้เขาก็มาขอร่วมด้วยก็โอเคแล้วก็ทำให้
<laughs>
อ๋อ
ทำร่วมไปเลย
ครับครับ
ทีเดียว
เนาะอนุ
ถวายพร้อมกันทีเดียว
ครับครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุเลยโอ้
ครับ
ครับผม
<laughs> ลุงตานี่อยู่ที่ไหน
ครับสาธุครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับขออนุโมทนาสาธุบุญกับญาติธรรมนะครับนะผู้ที่ใจบุญใจกุศลนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวถินถิ่นภูไทยด้วยนะครับ ขออนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับผม